5 เทคนิคสำหรับผู้เล่นใหม่ รู้แล้วเล่นทันเพื่อนแน่นอน 1. เก็บเลเวลโดยการจับ Pal แต่ละชนิดนะครับจะมีโบนัส EXP ให้นะครับ ชนิดละ 10 ตัว หมายถึงว่าภายใน 10 ตัวแรกที่เราจับนะครับ เราจะได้ EXP มากกว่าปกติประมาณ 10 เท่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราจับ Pal แต่ละชนิดเนี่ยได้อย่างละ 10 ตัวนะครับ เลเวลเราจะขึ้นไวมากนะครับ โดยที่ตำแหน่งที่ผมแนะนำนะครับ ให้ผู้เล่นเริ่มต้นเนาะจับ Pal นะครับ ก็จะมีในโซนนี้นะครับ โซนแรกนะครับที่เราเกิดนะครับ และโซนที่ 2 ก็คือโซน Fort Ruin นะครับ ถึง Iceland Hopper Coast นะครับ โซนนี้นะครับ 2 โซนนี้จะเป็นโซนที่มีมอนเยอะ เลเวลน้อย จับง่ายนะครับ แล้วก็มีชนิดที่หลากหลายมากๆนะครับ ก็แนะนำให้ผู้เล่นใหม่นะครับ ไปเก็บเลเวลกันนะครับ โดยการจับ Pal นะครับที่2 area นี้นะครับ 2. สร้างกล่องเก็บของเอาไว้ข้างฟาร์มไม้และฟาร์มหิน เพราะการเก็บของเกินทำให้เราไม่สามารถเดินได้ เพราะฉะนั้นเราถึงต้องเอาของใส่ลงไปในกล่องก่อน 3. ให้ Pal ทำงานแทน เราจะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่น Pal แต่ละตัวมีความสามารถที่แตกต่างกัน เช่น รูปถุงมือสามารถช่วย craft ของได้ รูปท่อนไม้สามารถช่วยตัดไม้ได้ รูป pickaxe สามารถช่วยขุดหินได้ 4. Status เริ่มต้น เริ่มต้นให้อัพน้ำหนักให้ถึง 800 เลือด 1,500 หลังจากนั้นให้เฉลี่ยระหว่างเลือด stamina และน้ำหนัก 5. ตามหาไดฮาว ไดฮาวเป็น Pal ที่ทำให้เราสามารถที่จะเปิดแผนที่ได้เร็วมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีไดฮาวตั้งแต่ต้นเกม เราจะสามารถเปิดแผนที่และเปิดจุดวาร์ปได้เร็วขึ้น